สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำผัดเผ็ดกบนะครับ
Wow.
นี่คือวัตถุดิบนะครับ กบเราเลือกเป็นแบบสับนะครับ เราจะทำเป็นแบบชิ้นก็ได้นะครับ แต่วันนี้เราเลือกเป็นแบบสับละเอียดนะครับ นี่คือวัตถุดิบที่เราเตรียมไว้ ใส่กระเทียมลงไป ตามด้วยพริกแห้ง ตามด้วยหอมหัวแดง ตามด้วยใบมะกรูดนะครับ ฉีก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  เพื่อมันจะตำง่ายนะครับ ตามด้วยตะไคร้นะครับ ที่เราสับไปเรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราก็โขลกโขลกโขลกนะครับ โขลกไปเรื่อยๆนะครับ โขลกให้เข้ากันนะครับ โขลกไปเรื่อยๆ พอได้ที่แล้วก็ดูสีสันนะครับ ใส่พริกแกงลงไป พริกแกงที่เราเลือกคือตามร้านค้าทั่วไปครับ หาซื้อได้นะครับ จากนั้นเราก็เตรียมกระทะใส่น้ำมันพืชลงไป แล้วก็ใส่เครื่องแกงที่เราตำไปนะครับ ใส่ลงไปให้หมดเลยครับ แล้วก็ผัดผัดผัดไปเรื่อยครับ ผัดจนหอมเลยครับ พอหอมได้ที่ก็เร่งไฟนิดหน่อย ใส่กบลงไป ใส่ลงไปครับ ใส่ให้หมดเลยนะครับ ใส่ไป จากนั้นก็คนให้เข้ากันนะครับ ผัดไปเรื่อยๆนะครับ ผัดไปเรื่อยๆ พอได้ที่แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวลงไป ตามด้วยน้ำปลาเมกาเชฟ ตามด้วยซอสฝาเขียว ตามด้วยพริกไทย ตามด้วยน้ำตาลนะครับ แล้วก็ตามด้วยผงชูรสนะครับ ใส่เยอะแซ่บเยอะ ใส่น้อยแซ่บน้อยนะครับ แล้วก็ผัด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  หอมได้ที่ แล้วก็ใส่มะเขือพวงลงไป แล้วก็โรยด้วยกระชายนะครับ แล้วก็ใส่พริกไทยเม็ดลงไป เพิ่มความหอม เติมสีสันด้วยพริกนะครับ สีเขียวแดงนะครับ แล้วก็ผัดผัดผัดให้เข้ากัน ผัดจนแห้งนะครับ ผัดไปเรื่อยๆนะครับ จากนั้นเราก็ใส่ใบมะกรูดลงไป แล้วก็ผัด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 ไปอีกนะครับ สุดท้ายแล้วก็เราก็ใส่ใบกะเพรานะครับ ทีเด็ดเลย ใส่ไป แล้วก็ผัดผัดผัดคนให้เข้ากัน จากนั้นก็ตักใส่จานนะครับ หอมน่ากินมาก ขออนุญาตไปกินข้าวก่อนนะครับ